สวัสดีค่ะเพื่อนๆอ่ะวันนี้เราจะมาเจอ อะไรกัน มาอยู่กับ อาหารบ้านๆของเราคิดถึงบออันนี้แกงอะไรนะ แกงผักกาดดอง ใส่หมูปุนเด้ ปุนเด้จุงกะแม่เอาบองโปนกรุบกรุบเคนียนี่ น้ำพริกจ้ะ โอ้ยน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกหนุ่มใส่ปลาร้านะจ๊ะโอ้ นี่ก็เป็นผักบ้านๆของเราปลูกเองกินเองนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นผักที่มาจากอ่าสวน
เป็นไง
สวนน้องปาล์มเองหุ้ย อืม
แวะพักมา
ผักอันยังนี่
เพื่อ
ผักเอ่อ ผักมะระยอดมะระยอดมะระ
สารพัด
ผักสารพัดผักเลยจ้าเพื่อนๆมาอยากพูดเยอะเจี๊ยะค่ะ
สารพัดผัก
เดี๋ยวจะมา ถามคนไทยในต่างแดนด้วยกันนี่อยู่ด้วยกันก็ถามกันนะคะ
พอแต่ซี่
เขากินเขาฟินกันเพื่อนๆจ้ะ
เวลาเวลาเลิกงานมาไม่มีอะไรกินก็นี่แหละน้ำพริก
น้ำพริกเอ่อน้ำพริกนรกเนาะของพันท้ายนะคะไม่ได้โฆษณานะคะ
เทเทเทน้ำปลาร้าลงหน่อยๆ
แต่ว่ากินอย่างนี้จริงๆกินอย่างนี้กันจริง
แล้วก็ลวกผัก
อือหือ แซ่บอืมมากินต่อ กินต่อ ไม่รอแล้วจ้ะ
ผักกาดนี่ต้มน้ำทิ้งรอบหนึ่งนะแล้วค่อยเอามาต้มใส่นี่
อืม พี่ไหลพี่ไหลมาอยู่ที่สวีเดนนานยัง คุยกับพี่ไหลนะอันนี้เราอยู่กับพี่ไหลกับชอบนะน้องสาวเจง
สี่ปีเมื่อตอนเดือนมีนา
สี่ปีทำไมได้งานเร็วจังอะ มีวิธียังไงบอกเรา เอ่อสายฝอที่อยากจะมาอยู่ที่ ต่างแดนเนาะมีแง่คิดยังไงเนาะ คือนี่พี่ไรมาไม่ได้แบบไม่ได้แต่งงานมาเนาะ
อืม
ใช่ไหม
ไม่ได้แต่งงาน
ชอบก็ไม่ได้แต่งงาน
มาในฐานะซัมบู
ซัมบูซัมบูก็คือว่าเป็น
คู่หมั้น
คู่หมั่นเหมือนเป็นแฟนกันนี่แหละค่ะเพื่อนๆอืมอยู่ด้วยกัน เป็นเพื่อนเป็นสามีภรรยานอกสมรสนั่นเองนะคะอยู่ได้นะคะแล้วก็ตอนนี้พี่ไล ได้ search ใบอยู่ถาวรแล้วยังคะ
พี่ได้แล้วพี่ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วแต่ยังรอ หรือว่ายังไง
ไม่ ได้แล้ว
พี่ได้แล้ว
อ๋อได้แล้วเหรอคะ
จ้ะ
อ๋อได้แล้วเร็วมากเพื่อน
จ้ะ
search ได้เลยนะเป็นเสร็จแล้วพี่ก็ อยู่ อันนี้คือห้าปีเหรอพี่ search ห้าปีเหรอหรือว่าถาวรเลยตลอดชีพ
ถาวรไปเลยที่เราได้ถือพาสปอร์ตสแวนน่ะ
อืมคือเป็นสองสัญชาติ
อืม
เป็นคนสองสัญชาติเนาะ เอ่อถือสองสัญชาติที่สวีเดนเจ๊ก็ถือสองสัญชาติน้องสาวเจ๊ก็ถือสองสัญชาตินะคะ แล้ว มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไปหาทำใบขับขี่กันก็คือว่าได้คุยกัน ถ้าเกิด เรามาอยู่ที่สวีเดนอะไรที่ว่าสำคัญมากที่สุดหนึ่งคือวีซ่าอยู่ วีซ่าใบอยู่เนาะสามารถอยู่ได้เรียนได้ แล้วก็ คือที่เราเน้นจริงๆตามประสบการณ์ที่เจ๊เจอมาด้วยตัวเองอยู่นานแล้ว แล้วเห็นว่าใบขับขี่สำคัญมากเนาะ
สำคัญค่ะ
สำคัญ
สำคัญอืม
สำคัญ
ถ้ามีใบขับขี่งานมันก็จะตามมา มันหางานได้หลายเมืองอยู่แล้ว
อืม แล้วสำคัญงานมันจะได้หลายชั่วโมงเนาะ แล้วก็อาจมีสิทธิ์ได้บรรจุเลยนะคะ แบบเร็วอะไรเงี้ย อันนี้ถือว่าพี่ไลมาที่สวีเดนได้งานเร็วมากนะ
พี่ได้เริ่มทำก็เข้าปีแรกพี่ก็เริ่มทำเป็นวิคคอเรีย
คืองานพาร์ทไทม์
เก็บงานประจำทีละนิดทีละหน่อย
อืม ไปทำงานแทนเขาเนาะสามชั่วโมงมั่งสี่ชั่วโมง
ใช่ จ้ะ
ทุกคนน่ะ แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ที่ประเมินได้เนาะ ถ้าแบบไม่มีญาติพามาทำงานโดยตรงนะ ต้องเริ่มจากงาน อ่า เป็นทำงานเสริมเนาะใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
ทำงานเสริมพาร์ทไทม์
เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย อันนี้ก็คือชีวิตของ
ภาษาก็สำคัญด้วย
ชีวิตของเราสามคนตรงนี้นะคะ แต่ว่าก็มีเพื่อนๆหลายท่านเลยที่ว่าแบบรู้จักกันคุยกันก็มีพาร์ทไทม์ถ้าไม่มีแฟนหรือสามีมีธุรกิจอ่าโดยตรงอะไรเงี้ย ก็อันนั้นก็คือว่าโชคดีของเขาไป แต่บางท่านเขาก็ไม่ต้องทำงานเนาะเขาอยู่แบบอยู่เป็นแม่บ้านอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเราสามคนไม่ไม่ได้อยู่เป็นแม่บ้านเฉยๆนะคะทำงานเพราะว่าเรามีความรับผิดชอบที่เมืองไทย ต้องดูแลพ่อแม่เราเนาะนะเราอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวก็มโนพูดไปก็เดี๋ยวก็จะมีดราม่าเดี๋ยวก็จะมีการร้องไห้นะอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ไม่ได้คุยให้แบบร้องไห้ ไม่ได้คุยให้แบบสงสาร แต่ว่าเราพูดถึงว่ามาแบ่งประสบการณ์กัน
เงาใหญ่คุณ
อยากแนะนำให้สายฝอมาแบบ
อันนี้ ไม่ค่อยเข็ดเลย
เอ่อ
แต่ถ้าเรากินข้าว
ที่ อยากมาอยู่ที่ต่างประเทศ
กินข้าวด้วยมันก็ไม่เป็นไร
แล้วก็อยากจะมาตั้งตัวตั้งหลักอยู่ที่สวีเดนอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ก็เตรียมตัวมาให้พร้อมนะคะ ใบขับขี่สำคัญมาก ถ้าทำได้มาจากเมืองไทยได้ดีเนาะ
ขับได้แค่ปีเดียว
ขับได้ปีเดียวใช่ แต่ว่ายังดี เพราะว่าเราได้มาฝึกหัดที่นี่หัดขับกับสามีหรือว่าแฟนได้นะคะ อืมมันก็เป็นต้นทุนมาอีกอย่างหนึ่งคือ มันประหยัดนิดนึงเนาะอืมไม่เหมือนของเจ้นะ ของเจ้ไม่เป็นไรเลย แล้วก็ไม่ได้ปรึกษาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูหน้าดูหลังเลยมาถึงก็ คือมันจำเป็นต้องได้แล้วก็ก็เลยทำทำเรื่องอ่าทำใบขับขี่เลยก็จะหมดอาจจะหมดเยอะเนาะส่วนน้องสาวเจ้นี่ เจ้ให้เขาไป เจ๊จ่ายตังค์ให้เขาไปเรียนใบขับขี่รถแล้วเขาไม่ยอมทำเจ๊บินลงไปแล้วไปให้เขาเข้าโรงเรียนแล้วก็เจ๊ไปนั่งเฝ้าให้เขาขับรถแม่เขาขับรถเกียร์สองมาหลายมาหลายเดือนเลยใส่เกียร์สองเกียร์แทบไหม้ <laughs> ขับเข้าเมือง
ขับเข้าเมืองสิบห้ากิโลเกียร์สอง
สิบห้ากิโลเกียร์สองอ่าก็คือกลัวคนกลัวความเร็วก็เลยต้องใส่เกียร์สองขับสิบห้ากิโลเข้าเมือง
ไม่ใช่กลัวความเร็วใส่ไม่ใส่เกียร์ไม่เป็น
<laughs> ไม่ใช่เขาเขาขอแก้คำเขาไม่ได้กลัวความเร็วแต่ว่าเขาใส่เกียร์ไม่เป็นพี่น้องนะคะเพราะฉะนั้นฝึกกันมาดีๆนะ <laughs> ทีนี้มาอยู่สวีเดนนี่ได้ใบขับขี่อะไรกันคะเนี่ย
อ่าออโตมอส
เกียร์อัตโนมัติเขามาอยู่สวีเดนนานแล้วก็พูดไทยไม่ค่อยคล่องเนาะเดี๋ยวเจ๊แก้ให้เนาะเพราะว่าเขาลืม <laughs> ไม่ใช่เขาลืมหยอกเล่นหยอกเล่น
มันคิดมันคิดไม่ถึง
คิดไม่ทันคิดไม่ทันอืมเขมรนะเจ๊สามคนนี่พูดเขมรเนาะพี่ไลมาจากบุรีรัมย์เนาะ
จ้ะ
เจ๊กับน้องสาวมาจากสุรินทร์นะจ๊ะสุรินทร์นะต้องแรปนิดนึงนะคะ <laughs> ก็เอ่อเวลาว่างหรือเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันมากเนาะช่วงนี้เนาะก็ต้องแบบเอ่อห่างกันนิดนึงอืมแล้วก็นานๆก็จะได้มานัดเจอกันก็มานั่งกินข้าวด้วยกันอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คุยทุกสุขกันไปว่าเป็นยังไงบ้างเนาะก็ได้แนะนำคนไปหลายๆคนเหมือนกันเนาะได้แนะนำเพื่อนๆไปว่าลองทำอย่างนี้อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยว่าเราจะมีความทะเยอทะยานอยากได้อยากมีขนาดไหนเนาะอันนี้ก็อยู่ที่บุคคลท่านนั้นด้วยเนาะเราได้แต่แนะนำแต่คนที่ทำจริงๆแล้วได้แล้วทะเยอทะยานเอ่อจะมีหรือจะใช้ชีวิตยังไงอันนั้นก็อยู่ที่ตัวเรานะคะตัวเราเท่านั้นที่จะใช้ชีวิตได้ดี
วันนี้เลิกงาน เลิกงานหิวหุงข้าวร้อนๆต้มไข่
หรือ เอ่อ
เอออันนี้ค่อยยังชั่ว
แล้วมี
อยากอยากจะอยู่แบบไหนอันนี้ตัวเราทั้งนั้นที่
คู่เนาะ ไม่จากเมื่อกี้คนเต้น
ที่จะตั้งใจทำหรือสร้างสร้างเขาขึ้นมาเนาะแต่ว่าเจ๊ว่าไอ้ปลาร้าอันนี้มันพี่น้องปลาร้ามันแพงเขาตำจืดๆมาเขาบอกว่าเอาเกลือใส่เจ๊ถ้าว่ามันจืดปลาร้ามันแพงพี่น้องก็
ไหนก็ได้ขวดเลยข้าง
<laughs> ปลาร้ามันแพงใส่ปลาร้าน้อยๆถ้ามันจืดเขาให้ใส่เกลือค่ะเพื่อนๆเนาะเจ๊ก็โอเค <laughs> กินกันค่ะเพื่อนๆพูดเยอะจังเนาะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยเนาะฝากอันนี้ก็เป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่เราอยากแบ่งปันเนาะก็ถ้าเอ่อก็ถ้าแบบว่าเอ่อท่านที่สายฝอเนาะเข้ามาดูก็ฝากไว้เนาะก็มันก็ไม่ได้ยากเลยเราก็ปรึกษากับแฟนๆของเราเนาะว่า คือมันต้องเตรียมการ มาพี่ไรได้ฝึกใบขับขี่รถมาจากเมืองไทยไหมรถยนต์
พี่ก็ลงไปฝึกอยู่สามอาทิตย์
ฝึกสามอาทิตย์ได้ใบขับขี่มาไหม
ได้ใบขับขี่มาก็กลับมาขับที่สเวน
ที่สวีเดน
อืมที่สวีเดนอืม
อันนี้ก็คือ
แต่
อันนี้ก็คือประสบการณ์ของเราเนาะเรา plan กันอย่างนี้แต่ว่าก่อนกลับเมืองไทยเราคุยกับแฟนของพี่ก่อนเนาะ
อืม
ว่ากลับไปอ่ะ
ต้องไปเรียนขับขี่
ต้องไปเรียนขับ เอาใบขับขี่เพราะว่าเรารอชีวิตของเรามันรอไม่ได้ เราอยากได้งานภาษาเราก็เอาควบกันควบกันกับไปทำงานพูดถึงไปทำงานมันได้ภาษามากกว่าอยู่โรงเรียนไหม
ได้มากกว่า
ไม่ได้
ใช่ได้เจอผู้คน
เราใช้ คำประจำวันเนาะ
คือมันจะมีศัพท์ใหม่มาทุกวัน
อืม
วันละคำสองคำ
อืม
มันจะเพิ่มเติมมันเหมือนเราไปโรงเรียนมันอาจจะได้น้อย แต่มันก็ได้แต่มันไม่ได้เหมือนที่ทำงานที่ทำงานได้เยอะกว่า
เราไม่ได้คุยไง เหมือนเราเขียนอย่างเดียวไงเขียนเขียนแล้ว
อืม
เราบางทีก็จำไม่ค่อยได้เนาะแต่สู้พูดกับคนสเว่นดีกว่า
อืม
อืมแต่อย่าลืมว่ามันไม่ได้วุฒิการศึกษาเพราะฉะนั้น
ใช่ ใช่
ทำงานเรียน
เรียน
ฝึกภาษาไปด้วยจะได้ภาษาเร็วแล้วก็ได้วุฒิการศึกษาด้วยเจ๊ก็จะบอกน้องสาวตลอดว่าอย่าทิ้งการเรียนเนาะแต่เขาก็ได้ทิ้งมาเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนอืม
ทิ้งทิ้งแล้ว เรียนไม่จบด้วย <laughs> ดี
<laughs> เรียนไม่จบ
ดีดีดีอยู่นั่นแหละดีไม่จบสักที
เจ๊เคยบอกเขาว่าอย่าเพิ่งอยากได้งานมาก ขอร้องให้เรียนเนาะแต่เขาก็อันนั้นก็คือชีวิตของเขาเนาะเดี๋ยวเขาก็จะเจอปัญหาข้างหน้าอันนี้คือไม่ได้บอกให้มีให้อยากมีปัญหาเนาะแต่ว่า มันจะมีการ ต้องไปอบรมผู้ปกครองเมื่อลูกเขามานะคะเพื่อนมันก็จะมี ปัญหาอยู่ตรงนี้นิดนึงเนาะมันก็ไม่ได้แบบปัญหาเยอะ
อย่าอยู่บายที่หรอ
แต่ก็
สิบายปีจาง
แต่ก็โอเคอ่ะมัน มันได้งานมาแล้วเขา step เขาวางมาได้ดีมากเขาได้ใบขับขี่รถได้อ่า ได้อ่า สัญชาติสวีเดนอ่า
ได้งาน
แล้วก็ได้งานประจำแล้วก็ตอนนี้กำลังเดินเรื่องให้ลูกสาวมาทุกอย่างคือ step วางไว้ดีมากอันนี้ก็คือการวางชีวิตของคนเรานั่นเองมันเป็นการ plan ที่เราวางไว้ให้นะคะเพื่อนวางเราวางชีวิตว่าเราจะต้องเดินแบบนี้ก่อนเราจะไม่ข้าม step ไม่งั้น ไม่แน่ถ้าเขาไม่เอาใบขับขี่รถเจ๊คิดว่างานประจำเขาคงยังไม่ได้อันนี้คือ อ่าเจ๊ค่อนข้างกล้าพูดนะคะอาจจะไม่ได้เพราะว่างานเขาไม่ได้มีที่เดียวให้ทำเขามีหลายที่เนาะตัวเองทำงานกี่ที่ตอนนี้
สาม
สามที่นะคะได้งานประจำแต่ว่าต้องไปทำงานสามที่ ส่วนท่านใดที่ว่าได้งานประจำแล้วทำงานที่เดียวอันนี้เจ๊ไม่เถียงมันมีนะคะแต่สำหรับงานที่หลายๆท่านรอคอยหรืองานบรรจุ ที่เร็วที่สามารถทำได้เร็ว ก็ ต้องการใบขับขี่ แล้วก็สามารถขับรถไปทำได้หลายที่ เพราะมันต้องขนสมบัติเราไปเนาะ
ใช่
สมบัติ สมบัติก็คือว่าอุปกรณ์ที่เรางานของเรานั่นเองนะคะ เอาย้ายอุปกรณ์ตรงนี้ไปตรงนั้นนะคะ ค่อนข้างสำคัญค่ะ แล้ว จากนั้นพอได้งานชีวิตเราจะดีขึ้นนะคะ เพื่อนก็ขอให้ เพื่อนๆมีความสุขความเจริญ แล้วก็ขอให้ชีวิตก้าวหน้าไปทุกคนเลยนะคะสำหรับทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าทางเมืองไทยไม่ว่า ทุกทุกทุกคนเลยค่ะ ขอให้ชีวิตมีแต่ความรุ่งเรืองเนาะคิดใหม่ทำใหม่ ก็มีแต่ตัวเราเท่านั้นที่จะแพลนชีวิตของเราให้ประสบความสำเร็จนะคะเพื่อนเนาะ แล้วเจ๊ก็ขอขอบคุณมากสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามาชมเพื่อแล้วก็ให้กำลังใจกันตลอดมา แล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้เราทั้งหมดนี้ด้วยนะคะ ทั้งทีมงานเลยค่ะเพื่อนเนาะก็ เจ๊ก็ได้แต่หวังว่าเขา เขาจะออกกล้องกับเราเนาะ <laughs> สักวัน เพราะว่าเขา บางทีอะชีวิตกว่าจะถึง step เนี้ยเขาเจอเจออะไรมาเยอะค่ะเพื่อน เพราะถ้าเรามองกล้องหรือ เข้ามาดูอย่างเงี้ยเขาก็อดเศร้าไม่ได้ อดโศกไม่ได้เนาะเพื่อนเนาะอันนี้เจ๊เข้าใจมากเจอกับตัวเอง
แล้วมันมี แล้วมันมีบทตลกด้วย
มันมีตลก
กว่าเรากว่าเราจะ ได้ขนาดนี้ก็สู้เยอะเหมือนกันนะไม่ใช่หรอมันไม่ได้ปูสวยงาม
มันมันทางมันไม่ได้สวยงามเสมอไป แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะวางตัวของเรากำลังใจของเรา หนึ่งกำลังใจมาจากไหน เพื่อนอยู่ข้างๆ คนที่อยู่ข้างตัวเขาเข้าใจเราไหม ถ้าเราไม่พูดเขาจะไม่เข้าใจ ซึ่งมีการมโนกันเยอะ อันนี้เนาะ อันนี้ก็ช่วยเหลือกันมาเยอะเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ย อ่า ก็ไม่เราจะไม่เข้าแบบการมโนเศร้าโศกเนาะ เราจะเข้ามาที่
มันก็ระบำเห็นจริง
เราอยากจะแชร์ประสบการณ์ซะมากกว่า ว่าเราใช้ชีวิตกันยังไงถึงมาอยู่แบบนี้ เอ่อ ไม่ต้องมี
ดูเก่ง
เอ่อ
ออฟที่
ไม่ต้องเดินทางเรียบ มากก็ได้ค่ะ ชีวิตของเรามันมีทางขรุขระให้ไปอยู่แล้ว แต่ว่า
อย่างนี้แหละ
ทุกทางมันสามารถปู ให้สวยงามได้นะคะเพื่อน ก็สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ตรงนี้นะคะ
พี่ เดินทางเรียบอยู่สองชั่วโมงโอ้ยสองสองกิโลถึงป้ายรถเมล์
ทางเรียบสองกิโลใช่ชีวิตเนาะ
ถึงป้ายรถเมล์ ทางเรียบ
ทางเรียบต้องเดินนะ อย่างอย่างพี่ไลนะ ยกตัวอย่างพี่ไลนี่อยู่อยู่ค่อนข้างไกลเนาะสองกิโลเนาะ
จ้ะ
เดินไปเพื่อไปขึ้นรถเมล์
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน อืม สองกิโลนะ แล้วเวลา ทาง summer ไม่เป็นไรนะคะ แต่ตอนหน้าหิมะเพื่อนๆจ๋าทางลื่น จะทำยังไง บางทีเจ๊ก็ขับรถไปรับเขาออกมา บางทีก็ถ้า summer เขาก็จะอาจจะ
ประกำอะไร
ขี่มอไซค์ได้เนาะอะไรเงี้ยไป
จ้ะ
แต่ทาง เวลา ถนนลื่น เวลาหิมะลงเนาะ
จ้ะ
ต้องเดินค่ะเพื่อนสองกิโล
ไม่เดินก็อาศัยเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ บางทีก็ทางผ่านก็ไปแวะกันรับกันเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆไปรับกันอย่างเจ๊เจ๊ไปรับอย่างเงี้ยเจ๊ทำงานตอนดึกมากโรงเรียนยังไม่เปิดเจ๊ก็ไปรับเขามาแล้วจะเขาจะอยู่ที่ไหนล่ะคะเขาหนาวนะ อันนี้ชีวิตรู้มากเลยว่ามันเป็น อะไรที่ต้องสู้เนาะก็ ฝากไว้ตรงนี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเนาะจากคนไทยต่างแดนจากสวีเดนนะคะเพื่อนขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า